ข้อมูลที่มาจากมหาวิทยาลัย Cambridge ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงระดับโลกของสหราชอาณาจักร มันก็ควรเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือใช่ไหมครับ แต่มีชาวเน็ตจากกัมพูชาบางส่วน ไม่ยอมเชื่อถือข้อมูลจากมหาวิทยาลัย Cambridge สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวของข้อมูลของมหาวิทยาลัย Cambridge ที่ชาวเน็ตกัมพูชาบางส่วนไม่ยอมเชื่อถือข้อมูลนี้ โดยที่เพจ asean skyline ได้นำเอาแผนที่ข้อมูลเส้นทางรถไฟในแถบภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ หรือพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ซึ่งก็เป็นยุคล่าอาณานิคมนั่นแหละครับ ด้วยความที่สยามอยู่ในทำเลที่ดีนะครับ เป็น mainland เชื่อมโยงไปพื้นที่อื่นได้อย่างสะดวก จึงมีโครงการสร้างรางรถไฟเชื่อมโยงไปยังประเทศต่างๆ ทางด้านทิศตะวันตกก็จะผ่านพม่าแล้วก็ไปเชื่อมถึงอินเดีย ส่วนภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็มีโครงการสร้างรางรถไฟเชื่อมโยงไปถึงประเทศจีน โดยมีเส้นทางที่ดำเนินการไปแล้วจะเป็นเส้นทึบ ซึ่งจะอยู่ในประเทศพม่าบางช่วงบางส่วน ส่วนเส้นลายๆก็จะเป็นโครงการที่จะดำเนินการสร้างต่อไป แผนที่นี้แสดงให้เห็นถึงอาณาเขตสยามที่มีความกว้างใหญ่ในเวลานั้น ซึ่งจะแตกต่างกับกัมพูชาที่มีขนาดพื้นที่เล็กกว่ามาก ด้วยความที่อาณาจักรสยามใหญ่กว่ากัมพูชามาก จึงอาจจะมีส่วนทำให้ชาวเน็ตกัมพูชาบางส่วน ไม่ยอมรับแผนที่นี้ บางคนถึงก็บอกว่าเป็นของปลอม ทั้งๆที่แผนที่นี้มาจากมหาวิทยาลัย Cambridge ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก เกี่ยวกับเรื่องนี้ มีการร่วมกันแสดงความคิดเห็นกว่า สามร้อย คอมเมนต์เลยนะครับ และก่อนจะไปรับฟังความคิดเห็นที่น่าสนใจ ฝากกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เริ่มกันที่คอมเมนต์แรกนะครับ มีความคิดเห็นว่า ถ้าเขมรไม่พอใจก็ลองไปถามสำนักพิมพ์ Cambridge เอานะ คอมเมนต์ถัดไปแสดงความเห็นว่า พระเจ้าทำไมกัมพูชาถึงดูเล็ก มุมมองต่อไปเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ประเทศในเอเชียที่มีเอกราช ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของมหาอำนาจยุโรป ตอนยุคล่าอาณานิคมมีสามประเทศ ญี่ปุ่น เกาหลี และไทย มีชาวลาวเข้ามาตอบกลับ ความคิดเห็นนี้ว่า อัฟกานิสถาน เนปาล ภูฏาน และจีน ชาวลาวคนนี้น่าจะมาเพิ่มเติมประเทศที่ไม่ถูกล่าอาณานิคม ในทวีปเอเชียนี้นะครับ คอมเมนต์ต่อไปได้เข้ามาอธิบายถึงลักษณะของประเทศกัมพูชาว่า ดินแดนกัมพูชาเป็นเพียงสนามรบ ระหว่างสงครามสยามและเวียด เขมรฝังตัวไปยังดินแดนของผู้ชนะในแต่ละครั้ง แล้ววัฒนธรรมของพวกเขาคงอยู่อย่างไร เพียงแค่ชนกลุ่มน้อย หนีสงครามสู่ป่า คอมเมนต์ถัดไปแสดงความเห็นว่า แผนการดีมากในอดีต บางทีเราอาจต้องการรถไฟเชียงรายถึงน่านกลับสู่เส้นทาง มุมมองต่อไปเป็นของชาวเขมรนะครับ เขาได้เข้ามาแสดงความเห็นว่าประเทศที่ใกล้ชิดกับโจรประวัติศาสตร์ มีคอมเมนต์ตอบกลับจากชาวไทยว่าอันนี้มาจากฝรั่งผู้บันทึกเหตุการณ์จริงไม่ใช่สิ่งเพ้อฝันของคนบางประเทศ คอมเมนต์ถัดไปยังเป็นของคนไทยนะครับเขาแสดงความเห็นว่าณปัจจุบันกัมพูชายังขอรับบริจาครถไฟและรางรถไฟจากประเทศไทยอย่าทะลึ่งแล้วแอบแกล้งหลอกชาวโลกว่ามันคือของกัมพูชาชาวเขมรคนถัดไปคอมเมนต์ว่าลัทธิสุดโต่งของสยามคนไทยตอบกลับว่ารู้จักมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ไหมหลังจากนั้นชาวเขมรคนนี้ก็โต้ตอบกับคนไทยอีกหลายคอมเมนต์เลยนะครับโดยเริ่มโต้ตอบด้วยการคอมเมนต์ว่าโลกต้องการสันติภาพคนไทยตอบกลับชาวเขมรว่าคนเขมรต้องศึกษาหนังสือให้ได้มาตรฐานสากลคนเขมรตอบกลับอีกว่าคนของคุณก็เช่นกันคนไทยตอบกลับชาวเขมรว่าเรามีความรู้และแยกแยะอดีตได้แต่ประเทศเขมรถูก ยู เอ็น จัดอันดับการศึกษาในระดับด้อยพัฒนาครับในปี สองพันยี่สิบสาม ประเทศที่อยู่ในกลุ่มอาเซียนที่มีการพัฒนาน้อยที่สุดมี สี่ ประเทศ ได้แก่ติมอร์เลสเตพม่าลาวและกัมพูชาและชาวเขมรยังคงเข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่าประเทศของคุณพัฒนาแล้วแต่ประชาชนยังไม่พัฒนาและศีลธรรมคือคะแนนศูนย์คอมเมนต์ตอบกลับชาวเขมรว่าประเทศเขมรถูกจัดอันดับประชากรศีลธรรมต่ำอันดับสองของโลกและมีฉายาว่า Scam City มุมมองต่อไปยังคงเป็นของชาวเขมรนะครับได้เข้ามาตั้งคำถามว่าตอบคำถามได้ไหมสยามมาจากไหนหรือมีชาวเขมรอีกคนเข้ามาตอบคำถามชาวเขมรคนนี้ว่าเสียมมาจากจีนถือเป็นแนวคิดพื้นฐานของชาวเขมรเขาเลยนะครับว่าเสียมมาจากจีนคอมเมนต์ตอบกลับจากคนไทยว่าอยู่ตรงนี้มาก่อนเขมรคนป่าชนเผ่าเขมร ดี เอ็น เอ ไม่ตรงกับคนแผ่นดินใหญ่แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับเพิ่มเติมอีกว่าสยามไม่เคยไปไหนเราอยู่ที่นี่มาหลายพันปีหลักฐานการขุดค้นอาณาจักรโบราณและโครงกระดูกโบราณมีการขุดค้นอีกหลายร้อยคนประเทศไทยพูดด้วยหลักฐานสากลอย่าเชื่ออะไรง่ายๆโดยไม่มีเหตุผลมุมมองถัดไปเป็นของชาวเขมรนะครับได้เข้ามาแสดงความเห็นว่าของปลอมโจรชอบทำแต่เรื่องโจรๆมีคอมเมนต์ตอบกลับชาวเขมรว่านี่คือข้อมูลระดับโลกที่ทั่วโลกเขายอมรับกันโดยเฉพาะชาติที่พัฒนาแล้วกล้าดียังไงมาบอกข้อมูลปลอมอายแทนชาวเขมรคนต่อไปมาแสดงความเห็นว่า แผนที่การโจรกรรมที่ดินแสดงให้เห็นถึงดาวเคราะห์โลกคอมเมนต์ตอบกลับชาวเขมรว่ารู้ว่ามันยากเกินกว่าจะยอมรับชาวเขมรคนต่อไปมาแสดงความเห็นว่าโจรอยากได้จนทำแผนที่หายประเทศที่โจรเสียมเป็นอาณาเขตเดิมของเขมรยังไม่รู้ตัวมีคอมเมนต์ตอบกลับชาวเขมรว่าสยามเกิดก่อนเขมรเจอโครงกระดูก สองพันห้าร้อย ปีแผ่นดินเขมรเป็นของสยามคอมเมนต์ตอบกลับชาวเขมรคนต่อไปกล่าวว่าอาณาเขตที่เขมรเคลมก็เคยเป็นของชาวมอญมาก่อนและชาวมอญก็ถูกเขมรลุกลานขโมยแผ่นดินและวัฒนธรรมไปจนต้องหนีไปตั้งอาณาจักรใหม่ที่พุกามที่เขมรไม่เคยสอนเรื่องนี้หรือคอมเมนต์ถัดไปยังเป็นการเข้ามาตอบกลับชาวเขมรคนนี้อีกว่ามันเป็นของคนไทยอยู่ๆคนป่าก็เข้ามาแล้วได้มันไปจังหวัดเสียมราชชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเสียม เสียมคือสยามของสยาม ดี เอ็น เอ เขมรไม่ตรงกับคนในภูมิภาคนี้ ต่อไปเป็นคอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เป็นของคนไทยเราเข้ามาแสดงความเห็นด้วยประโยคสั้นๆว่าเขมรรับไม่ได้ และนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นเองนะครับ ที่ได้เข้ามาร่วมกันแสดงความเห็นในเรื่องแผนที่ของเส้นทางรถไฟในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ หรือพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ซึ่งเป็นข้อมูลจากมหาวิทยาลัย Cambridge ที่แสดงให้เห็นถึงอาณาจักรสยามที่มีพื้นที่กว้างใหญ่กว่ากัมพูชามาก ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ชาวเขมรที่เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นไม่ค่อยพอใจ บางคนจึงบอกว่าเป็นข้อมูลปลอม แต่ก็ไม่มีหลักฐานที่น่าเชื่อถืออะไรมาหักล้างนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวไทยโดยส่วนใหญ่ ไม่ค่อยติดใจอะไรกับข้อมูลนี้นะครับ เพราะเป็นหลักฐานซึ่งเป็นข้อเท็จจริง ซึ่งมันสอดคล้องกับข้อมูลทางประวัติศาสตร์ ก่อนที่อาณาจักรสยามจะเสียดินแดนให้กับชาติตะวันตกไปบางส่วน ในยุคล่าอาณานิคม นี่เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับ ที่ชาวเน็ตกัมพูชาบางส่วน ไม่ยอมรับข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ น่าจะมีเหตุผลมาจากข้อมูลเหล่านั้นไม่ค่อยถูกใจไม่ค่อยตรงใจของพวกเขาเท่านั้นเองครับ มีการใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษาต่างประเทศ อาจจะทำให้สื่อความหมายคลาดเคลื่อนไปบ้าง ต้องกราบขออภัยสำหรับคอมเมนต์ที่มีคำพูดที่ไม่สุภาพหรือมีความรุนแรง ต้องมีการปรับเพื่อให้เกิดความเหมาะสมในการนำเสนอนะครับ ชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นมีมุมมองยังไงกันบ้างครับ เกี่ยวกับประเด็นต่างๆในคลิปนี้ ร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป หากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ ฝากกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของทางช่องสารพัดสารพันเป็นการให้กำลังใจกันนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ